สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราได้นำ เตาแก๊สกะลามา เสนอให้พี่น้องครับมาไล่ดูนะครับวันพุธนะครับนี่คือป้ายโฆษณาของเราครับผ่านกะลาภานุพงศ์นะครับที่รักครับถุงยี่สิบบาท นี่ฮะตั้งอยู่หน้าร้านเมืองทองนะครับ นี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับวันนี้ครับตลาดนัดวันพุธนะครับเห็นเปลวไฟไหมครับนี่การขายแต่แค่กะลานะครับ นี่ฮะ เตาใหม่ครับเปิดซิงเลยครับพี่น้องเพิ่งทำมาสิบปีที่แล้วเนี่ยครับ อุปกรณ์ตามนี้นะครับ สามารถเร่งได้เบาได้นะครับแก๊สของเรา ทำตามได้เลยนะครับ ส่วน ขายก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับถุงละยี่สิบบาทเองนะพี่น้อง เปิดน้ำดูครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับพี่น้องตั้งถึงห้านาทีนะครับ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรต้มให้ดูนะครับพี่น้อง แต่ก่อนจะเป็นข้าวโพดนะครับ ถ้าผู้ไหนสนใจก็สามารถมาซื้อถ่าน กะลาภานุพงศ์ได้นะครับที่หน้าร้านเมืองทองนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ หาอุปกรณ์ มาทำเองนะครับให้ช่างเชื่อมเชื่อมให้นะครับพี่น้อง เนี่ยสามารถหุงต้มหุงหาอาหารได้ครับดูเปลวไฟครับพี่น้อง นี่ฮะแรงดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสักพักจะไปหาซื้อไข่มันต้มก่อนนะครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ